สวัสดีค่ะ ผักกำลังโตนะคะ เช้านี้แม่รัฐตื่นขึ้นมาก็มาดูผัก บางต้นก็รอด บางต้นก็ไม่รอด ถ้าไม่รอดก็เอามาใส่ใหม่ เพราะว่าแม่รัฐได้ลงเผื่อไว้อยู่แล้วว่าถ้าต้นไหนตายแม่รัฐก็จะได้เอามาเสริมใส่ใหม่นะคะ คือตรงนี้แม่รัฐปลูกไว้สำรองไว้ เพาะไว้ ตื่นมาโรงเรือนพัง คือตรงนี้มันพังนี่คือแม่รัฐเพิ่งซ่อมเสร็จ ซ่อมตามประสาแม่รัฐนี่แหละ เพราะว่าไม้ตรงนี้เขาหัก แม่รัฐก็เลยเอาไม้ไผ่มาเสริม ตัดแล้วมาเสริม แล้วก็เนี่ย แล้วก็เอาเชือกฟางมาผูก แม่รัฐเสริมด้วยไม้ไผ่ ไม้ไผ่หมดเลย ถ้าไม่เสริมคงจะพังไปนานแล้ว โรงเรือนนี้ใช้มาเกือบ 2 ปี นี่แม่รัฐเสริมไว้หมดเลย นี่เอาไม้ไผ่ผูกแล้วก็ตอกยึดไว้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเขารับน้ำหนักไม่ไหว นี่ขนาดทำแบบนี้ยังมีหักบ้าง นี่ต้องคอยสังเกตเขาดีๆ อันนี้ก็เสริมหมดเลย โรงเรือนเล็กๆ เดี๋ยวแม่รัฐว่าจะเปลี่ยน เดี๋ยวจะเอาพวกน้ำหนักเยอะๆนี่ออกให้หมด แล้วก็จะตรงนี้จะเก็บไว้เป็นโรงเพาะทานตะวันดีกว่า ทานตะวันอ่อน น้ำหนักเบาๆเนาะ จะได้อยู่ 8 ถาด 8 9 10 11 12 12 ถาด จะเปลี่ยนใหม่แล้ว เพราะว่านี่รับน้ำหนัก น้ำหนักเขาจะหักไปเรื่อย แล้วก็เสริมไปเรื่อย คอยดูแลเขา เดี๋ยวรอให้ผักรุ่นนี้หมด แม่รัฐก็จะเปลี่ยนใหม่แล้ว เนี่ยการปลูกผักปลูกไปก็ดูไป คือเราเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็เช้านี้แม่รัฐก็ได้ลง ได้ตัดอะไรนะ ใบชะพลู มาลงใหม่ตรงนี้ ตอนแรกลงวอเตอร์เครสกับผักขะแยง ปรากฏว่ามันไม่งาม ไม่งาม แต่พอลงใบชะพลูแล้วงาม แม่รัฐก็เลยจะให้เป็นใบชะพลูให้หมดเลย แม่รัฐตัดจากตรงโน้นมาปักชำ มาปักชำไว้ตรงนี้ เนี่ยใส่เต็มหมดแล้ว แล้วก็จะค่อยๆขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับใบชะพลู เพราะว่ามีเพื่อนเขารอรับซื้ออยู่ แต่ว่าของแม่รัตยังไม่พอที่จะขาย ก็เลยปลูกไว้ ปลูกไว้เพื่อขยายก่อนช่วงนี้ เนี่ยตัดตรงนี้ออก เดี๋ยวก็จะค่อยๆชำให้เต็มพื้นที่ด้านโน้นด้วย เดี๋ยวค่อยๆทำไปเนาะ นี่ก็เพิ่งจะแตกใบขึ้นรอบแรกก็คือตรงนี้ เนี่ยตื่นเช้ามาก็ได้งานตรงนี้ ดูแล้วก็อยู่กับสวนผัก ทำไปแก้ไปนะคะ แม่รัตไม่เก่ง ปลูกไม่เก่ง แต่ก็เพียงแต่ว่าเราชอบการปลูก การทดลอง ข้างบนนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้ง ผักขะแยง เนี่ยข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยก็มาดูถั่วต่อ ถั่วตรงนี้ก็แมลงเต่าทองกำลังระบาดอยู่ ดูว่าจะได้กินหรือเปล่าเนี่ย ก็ดูอยู่ทุกวัน ดูแลเขาอยู่นะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ได้กินไหม ถ้าเขาไม่รอดก็ค่อยเอาแตงมาลง อุ้ย แตงได้ยิ่งปลูกยากเลย ค่อยว่ากันเนาะ ต้นกล้วยนี้ก็ปลูกไว้ใช้ใบ เดี๋ยวก็จะตัดเข้าไปใช้แล้ว เขาจะได้ไม่ต้องสูง ไม่ได้ว่าปลูกแล้วจะไว้กินลูกมัน คือเอาไว้ใช้ใบเท่านั้นนะคะ เพราะว่าพื้นที่แคบๆเท่านี้ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกับแม่รัตใหม่ สวัสดีจ้า